อาจจะเป็นนานๆทีนะครับที่ผมจะขี่รถมาแถวนี้นะ อาจจะไม่บ่อยแล้ว เฮ้ยจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด มอไซค์ โอ้โรงเรียนเด็กเขายังไม่ปัดฉิมเลยเหรอวะ เก่าเถอะวะ ไปครับเลี้ยวขวา โอ้รถแม่งก็น้ำมันหนาเกิน เบียดที่ที่แบบตึ้งตั้งตึ้งตั้งอะเสียงท่อโอ้โห ไม่ค่อยลื่นไหลเลยว่ะ เมื่อวานผมไป อุตส่าห์ไป7:30นะคนไม่มาคนยังไม่มาสักคนเลยเมื่อวานมันวันซ้อมไง วันนี้วันจริงครับมาดูกันว่าคนจะเยอะหรือเปล่า เวลานี้ ไปกันเลยครับ ฟังดูครับตอนผมบิดคันเร่ง <laughs> แบบนี้เลย ผมว่าอากาศมันเย็นนะวันนี้ ลมด้วย รถปรับสภาพไม่ทัน กี่โมงกี่ยามแล้วก็ไม่รู้ครับตอนนี้ผมออกมาจากบ้าน 7:30 อ่ะ โอ้หมาแม่งเอ้ย โอ้โหข้างหน้า ชุดนักเรียนเต็มเลย น่าจะเป็นปวชครับ เฮ้ ไปพร้อมกันอยู่เว้ยไปพร้อมกันอยู่ ไม่ใช่ปวชปวสรุ่นเดียวกับผมนี่แหละ <laughs> กระจกแม่งก็หันเอง แม่งมันไม่แน่นครับทุกคน มันไม่แน่นครับ พอมันโต้ลมแล้วมันแบบ มันจะเคลื่อนอ่ะ โอ้โห หลุดปอก อัลบั้มนี้จะสิ้นสุดลงนะครับทุกคนอัลบั้ม ขี่รถไปวิไลนะผมตั้งชื่อแบบนี้เลยแล้วกันครับ ขี่รถไปวิไล <laughs> สั้นๆเลย เหมือนว่าเมื่อกี้ที่ผมขี่แซงมาน่าจะเพื่อนนะเพื่อนที่ผมมาส่งเมื่อวาน แม่งผม มองผมไม่ได้สังเกตเลย ลืมเลยลืมทักเลยว่ะ <laughs> ทำเกิน ผมไม่รู้ว่าสายหรือยังนะไปถ้าไปเวลาประมาณนี้ แต่รถเยอะว่ะเฮ้ย แปลกว่ะ วันนี้นักศึกษาก็จะเยอะหน่อยนะครับวันนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันจบนะครับ คนก็จะเยอะหน่อย น่าจะยังไม่สายมั้งครับเพราะว่ายังเห็นคนเขาขี่รถไป สุดยอด เฮ้ยอยากจบแต่ไม่อยากจากครับ เอาใหม่เอาใหม่ อยากจบแต่ไม่อยากจาก ต้องถ้าจบไปแล้วก็ต้องใช้เวลาปรับตัวครับ เพื่ออยู่กับปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าอดีต การขี่รถไปวิไลมันจบลงแล้ว โอ้โหคือผมถ่ายทุกช็อตนะครับเวลาขี่รถมาวิไลนะแต่ก็มีบางวันแหละที่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าอาจจะมีปัจจัยแบบว่า แบตกล้องหมดแล้วก็อาจจะแบบ ลืมถ่ายอะไรอย่างงี้ก็มีครับมีบ้าง แต่ที่ผมเสียดายที่สุดก็คือแม่งกดถ่ายคลิปแล้วแม่งลืมอัดนี่แหละกดอัดแต่แม่งคลิปไม่ถ่ายให้ โอ้โหนี่โคตรแบบ เสียเซลล์เลยอะ แล้วก็ถ่ายคลิปเสร็จไฟเสียครับ จบเลยแบบนี้ โอเคไฟเขียวพอดีว่ะ แต่ผมไม่น่าทันหรอก ห้ามถ่ายครับ เอ้า เดมอนจีไม่มาเหรอ
เอาคือว่าเราแม่มาหรอ
ฮะมาหลัง มึงเข้ามาตั้งดีสุดเลย เดมอนได้มาบ่เอ้ยจีนอนได้มาแล้ววันนี้
เดี๋ยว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 มึงเดี๋ยวมึง
โอ้ยประมาณวันนี้ลองไหนเรา
วันที่เสยเนี่ยวันนี้เรามา
สุดยอด
ที่ลองกินเลยเราดีเลย
กิน
เออพูดถูกกูแดกคนเดียวได้
กินลวกเส้น กินลวกเส้น
กูอยากกินเลยนะ
2 hours later.
พี่โจพี่โจ ได้ไหม ไปป่าจะโดน วันละครบ่ วันละครบ่